ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor นะครับ มีสินค้ามารีวิวนะครับ คันนี้เป็นตัว Honda steed นะครับ 400 นะครับ custom มาแนว bobber นะครับผม คันนี้ทะเบียนพร้อมโอนเล่มเขียวนะครับ ช่วงนี้เห็นเงียบๆนะครับ เอาราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ ราคาเพียง 98,000 กับ 500 บาทเท่านั้นนะครับ ทะเบียนเล่มเขียวนะครับ พร้อมโอนนะครับ สามารถต่อภาษีโอนได้ปกตินะครับ แต่งมาสวยงามครับผม มาฟังเสียงครับ คันนี้เป็นตัว 1994 นะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ ไฟหน้าติดพร้อมกันเลยนะครับ กดแช่ครับ หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 98,500 บาทนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ สามารถดูรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับ บางบัวทองนนทบุรีนะครับ หาอยู่รีบโทรเลยครับ ราคานี้ไม่มีบ่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ได้ที่ร้านเอ